พิมมี่ กะ พี่พอใจ
ใช้อะไรดี อะไร
วันนี้สวัสดีก่อนสิลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เราจะมารีวิวของเล่นค่ะ อันนี้กันนะคะ เอาลูกบอลเหรอพิมพ์ได้
สองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมารีวิวของเล่นตัวนี้นะคะ เป็นเกมคีบบอลนะคะ แม่รีวิวมาได้ pre-order มาจากจีนนะคะ มา
มาจากเด็กจีนอะไร
จากประเทศจีนไง มา เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บเนาะ นี่ ตอนนี้นะคะ มันจะเป็นเกมฝึกสมาธิของเด็กๆนะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็ฝึกให้เด็กๆแยกสีนะคะ มันก็จะมีลูกบอล ดูแล้วก็มี
นี่ไง
ถ้วย
ชอบสีนี้แล้วป้า
นี่ค่ะ
นี่ไงกับสีนี้
มีแผ่น แม่ดูซิ มันเล่นยังไงเนาะ นี่นะคะ มันจะมีแผ่นตารางนี้ แล้วก็
มันมีจุด
ตัวนี้จะเป็นแผ่นรูปต่างๆ แผ่นรูปต่างๆ ที่ว่าให้เอาลูกบอลเนี่ยมาวางตามสี
หนูขอเอาสองสีเลยได้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นแผ่นตัวอย่างใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นแผ่นตัวอย่าง
อันนี้มันจะเป็นแผ่นที่ว่าเนี่ยเราจะใช้แบบนี้
ตัวอย่างแล้วให้เด็กวางตาม
ใช่ นี่นะคะ นี่วางแบบนี้
มีที่ขี้นะคะ
นี่
แล้ว
นี่แบบนี้
นี่แล้วก็ให้เด็กๆคีบใส่
อืม
ได้ละ
นี่แบบนี้ นะคะ แล้วก็มีถ้วยต่างๆถ้วยนี้เอาไว้ใส่ลูกบอล
ตั้งแต่
ตัวนี้มีกี่แผ่นแม่ดูสิ มีทั้งหมด 5 แผ่น อันนี้เป็นแผ่นตัวอย่าง กับมีทั้งหมด 4 แผ่น 4 แผ่น 8 ลายนะคะ มีหน้าหลัง มาเด็กๆแม่เทลูกบอลให้
อันนี้เป็นที่ล้างเพลงล่าง ตั้งตึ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 ง
ต้องแยกสีกันก่อนใช่ไหม
เราต้องแยกสีกันก่อน
อันนี้
นี่มีที่ตักด้วย แล้วก็มีตะเกียบ อ่ะตะเกียบอีกข้างหายไปไหนแล้วน้องพอใจ เนี่ย อ่ะ เราแยกสีแต่ละถ้วยก่อน อ๋อ อันนี้เดี๋ยวแม่ทำแบบนี้ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ นี่แม่ทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราแยกสีใส่ถ้วยกัน นี่ ถูกต้องพี่พอใจถูกต้องนี่ทำแบบนี้ลูก แยกสีนะคะ อันนี้สีอะไร
วิ่ง
นะพิมมี่สีอะไร
สีน้ำเงิน
ไหนสีแดง
สีแดง
คีบได้ไหมลูก
คิมาตา
เก่งมากสีแดงใส่ถ้วยไหน ถ้วยนี้
โอ้เป็น
นี่อันนี้สีนี้
รูปลายดอกไม้เลยของหนู ของ
โอ้
หนูเป็นรูปไม้ดอกไม้
อ๋อ
หนูเป็นรูปลายดอกไม้
จ้า โอเคโอเคโอเค อันนี้สีอะไร
มันเป็นรูปลาย ถ้าเอาวันนี้มาเล่นได้ไหม จะเอาเป็นรูปลายดอกไม้
อันเนี้ยช่วยแม่ทำให้เสร็จก่อนเร็วเนี่ยแยกสีให้หมดก่อนแยกสีหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเรียงตามอันนี้กันเห็นไหมเนี่ยมีรูปดอกไม้ด้วย ตรงนี้เด็กๆก็เอาลูกบอลตามสีอันนี้นะมาวางตามอันนี้ ใช้ที่คีบสีน้องพี่พอใจ นี่คีบมาวาง
ไม่
เดี๋ยวแม่แยกเดี๋ยวแม่ขออนุญาตใช้มือแยกสีให้เด็กๆเลย
พี่พอใจวางตามสีมันสิลูก
วางตามสีมันลูกเนี่ยอันนี้สีอะไรสีเหลืองใช่ไหมคะ
สีเหลือง
หนูก็ต้องเอาสีเหลืองมาวางตามลูก อย่างอันนี้สีส้มหนูก็ต้องเอาสีส้มมาวางตามสีที่เขากำหนด นี่สีอะไรสีแดง อ่ะ
ยังไง ใช่ไหม โอเค
มาน้องพิมพ์ช่วยพี่พอใจเรียงตามสีนี้
ไป อันนี้คือรูปวงกลม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนใหม่ นี่น้องพิมพ์สีนี้นี่
อันนี้ไม่ต้องใส่เหรอ
นะ
มันไม่มีสีขาว เอ้ย
สีขาวไม่ต้องใส่ลูกใส่ตามสีที่เขามีให้เนี่ยค่ะ
เอาแล้วนะสีบางอย่างก็ไม่เหมือนกันนะ
นี่อันนี้สีส้มนี่ แล้วก็อันนี้สีแดง อันนี้สีม่วงหรือเปล่า
ไม่ใช่หนูแค่จะเอามาวางรอไว้เฉยๆ
อืม
เอาหมดแล้วนะ แล้วก็เอากลับมาใส่ที่เดิม
นี่น้องพิมพ์ใส่สีส้ม เดี๋ยวน้องพิมพ์ใส่สีส้ม
โอ้ยอันนี้เหมือนรูปเต็นท์เลย
เอาวางตรงนี้ เออ
นี่ครับ ไม่มายกจมูกแล้ว มายกตา
ได้ยังคะแม่ช่วยแม่ช่วย
โอ้ยไม่ใช่
อันนี้สีเหลือง
โอ้ย
น้องพิมพ์ทีละเม็ด
ไม่ใช่
น้องพิมพ์มาทีละเม็ดลูกนี่น้องพิมพ์เห็นสีม่วง
เอ้ยไม่ใช่
นี่นี่นี่น้องพิมพ์เห็นสีม่วงนี้ ไหนไหนนี่นี่สีแดง
แม่หนูขอ แม่ หนูขอเทขี้หน่อย มันเป็นอาหารของแบบี้
น้องเบบี นี่สีม่วง เสร็จแล้วเป็นรูปอะไร เสร็จแล้ว นี่ ให้พ่อดูเสร็จแล้วค่ะ
ลายดอกไม้
ใช่เป็นดอกไม้เป็นรูปกังหันหรือเปล่า
เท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  เทเทเท เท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  ดอกไม้ต่างหาก
ดอกไม้
อุ้ยเอ้ย ลูกกลางหาง
ใช่ไหมกังหันใช่ไหมลูก
ใช่กลางหาง
กิจกรรมนี้นะคะก็ฝึกให้เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะแล้วก็ฝึกสมาธิฝึกการแยกสีของเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆจะได้ไม่เบื่อตัวนี้มันมีทั้งแบบตะเกียบที่คีบแล้วก็ช้อนด้วย เดี๋ยววันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะให้เด็กๆเล่นกันก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนลูกเร็ว นี่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ